วันนั้นวันนั้นไปข้าวไม่ได้นะเทคอนกรีตนะโอ้โหยกสูงเลยคอนกรีตดูดิ คอนกรีตนะครับโอ้โหความคงทนไม่ต้องห่วงคอนกรีตนะครับถ้าเรีย ลงพื้นดีๆก็โอ้ยนิ่มเปี้ยวเลยครับพี่น้องนี่คอนกรีตนะครับแต่ว่าคอสะพานนี่ลาดยางทับ <laughs> พอพ้นคอสะพานก็เป็นคอนกรีตต่อครับ หรือยังไงครับก็ก็ทำแล้วนี่นี่ไง ทำแล้วคอนกรีต หนาไม่ต้องห่วงครับสุดไม่สุดแน่ <laughs> แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน <laughs> ครับถนนกาญจนาภิเษกครับมุ่งหน้าไปทางบางใหญ่ครับบางใหญ่อะ สมุทรสาครเพชรเกษมอ่ะชิดซ้าย ชิดซ้าย ได้ครับ นี่ดูคอนกรีต ตรงกลางก็เทนั่นนะกำลังวิ่งรถสวนเดี๋ยวก็เปิดแท่ง barrier ออกก็กลายเป็นถนน ฝั่งนี้หลายเลนนะแต่ที่ก็ต้องปิดไว้ก่อนเพราะฝั่งนู้นลาดเทคอนกรีตยังไม่เสร็จอ่ะ ก็เลยปิดไว้ก่อน เขาออกอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับถ้าออกฝั่งที่สวนมานั่นน่ะรถคันแดงคันขาว ก็จะกลายเป็นฝั่งนี้อีกหนึ่งสองสามสี่เลนครับ ฝั่งนู้นเหมือนกันครับกำลังเทคอนกรีตแต่ว่าเมื่อก่อนนะที่ว่าเทคอนกรีตนั้นเป็นคูน้ำนะ นั่นเป็นคูน้ำนะนั่นแหละแต่ก็ปิดคูน้ำเป็นถนนแล้ว ก็อาจจะใส่ท่อน้ำขนาดใหญ่ เข้าไปแทน เมื่อก่อนคูใหญ่กว้าง บางแคทางออกสามกิโลพร้อมนครปฐม นครปฐมก็น่าจะยูเทิร์นกลับมาแหละ อืมเดี๋ยวก้าวขวาหน่อย นี่ฮะ อันที่รถสวนมาก็คือก็ปิดให้รถฝั่งนู้นวิ่งเข้ามาครับเหตุผลก็บอกแล้วว่า ฝั่งด้านขวา ฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามก็เทพื้นก่อนพื้นลาดยางอยู่อีกเลนหนึ่ง เพิ่มเพิ่มเลนขึ้นมาครับ เพิ่มแค่ไหนก็ไม่พอรถวิ่งนะ <laughs> รถมันเยอะเมืองไทยคนรวยทั้งนั้นนะครับ เมืองไทยเมืองคนรวย คนรวยคนรวยคนรวย ไม่รวยไม่มีรถขนาดนี้ครับเป็นล้านล้านคันอ่ะรู้กี่ล้านคันอ่ะ วิ่งกันเต็มฝักไฟอ่ะ ฮอนด้าคันนี้สวย นั่นแหละคนกำลังทำงานฝั่งขวาครับ เปิด ออกเมื่อไหร่ใช้เมื่อไหร่ก็โล่งตะลงโป้งโป้งเลย เป็นยังไงโล่งตะลงโป่งโป่ง โล่งเยอะ กับเฉียดแท่ง barrier <laughs> เฉียดเส้นผ่ายาแดง คือช่องทางมันเล็กๆอะครับ ช่องทางมันแคบ นครปฐมบางแคชิดซ้ายข้างหน้าครับ รถเยอะครับรถเยอะ จุดกลับรถนครปฐมชิดซ้ายบางแคจตุจักรตรงไป ก็เข้าเขตบางใหญ่อะเดี๋ยว บางใหญ่นี่เป็นอำเภอครับอำเภออำเภออำเภอบางใหญ่ จังหวัดเหรอครับจังหวัดนนทบุรี รถติดครับรถติด